โอ้พอได้ครับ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  สวัสดีครับ วันนี้ตาแจ็คพาลุย ดักปลาซิวครับผมเหยื่อที่ใช้ก็เป็นหัวอาหารปลาดุกแล้วก็ไข่ไก่ต้มครับ2 ฟองครับ เหมือนเดิมครับหัวอาหารปลาดุกแช่น้ำเหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วไม่ต้องให้มันเละก็ได้ครับแค่ให้มันแตกแตกแตกเป็นผงๆสักนิดครับพอให้เหยื่อกระจายแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยอ่านครับ เนี่ยไข่ไก่ต้มสุกผมใช้ทั้งใบเลยครับ ไข่ขาวไข่แดงใช้ทั้งใบเลย ครับลองดูครับวันนี้ใส่มุ้งใช้วิธี แบบทุ่นลอยครับทุ่นลอย ทุ่นลอยครับ ดักปลาซิวกลางวันครับดักสักสองชั่วโมงครับ ผมว่าทุ่นลอยอุ้ยทำไมมันขาวมาก ขาวขาวหอมหอมครับ หอมไข่ ใส่ทุ่นลอยเพราะว่า ดักกลางวันครับแล้วก็ เป็นหมายจะเป็นคลองส่งน้ำหมายคลองส่งน้ำธรรมชาติครับผม น้ำค่อนข้างลึกครับหมายคลองนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะหมายจะเป็นแบบนี้ครับ พอน้ำมาน้ำสาดขึ้นด้านบนเยอะเยอะมากครับปลาก็จะออกจากคลองนี้ที่เป็นปลาช่อนนะครับขึ้นไปวางไข่ด้านบนนู้นแหละ แต่ผมเห็นฝูงปลาลูกคอกหลายฝูงอยู่ในคลองนี้แหละครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ต้องลองดูครับว่าจะเป็นไงครับเดี๋ยวขอใส่ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม โอ้ย บัวบะบัวบะเลยตัวนี้ โอ้ ปลากระดีได้น้ำ โอ้โห ปลากระเดือดปลากระดี กระดีกระดี กระดี กระดีครับกระดี กระดีครับกระดีกระดี อีกอันนึงครับ ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว โอ้ยก็กระดีครับกระดีกระดี กระดีกระดี โอ้พอได้ครับพอได้ครับ พอได้ครับพอได้ครับ ปลาซิวครับปลาซิวปลาซิว ปลาซิว สวยสวยสวยครับสวยครับ ได้อยู่นะครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ